รถเก๋งไซส์เล็กผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน 6,000 บาทนะแถมเป็นแบรนด์ยอดนิยมของทุกรุ่นทุกวัยเจ้า Honda City นะครับรับประกันได้สูงสุดถึง 2 ปี 20,000 โลเลยนะครับเป็นแพ็กเกจเสริมของเรานะฮะรถมือเดียวเลยตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมก็เป็น HONDA City ตัว S นะครับ สวัสดีครับผมนะวันนี้มาอยู่กับวินเช่นเคยครับกับวินเพอร์เฟกนะครับผมนะวันนี้นะวินก็มาพามาชมรถนะครับรถเก๋งไซส์เล็กผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน 6,000 บาทนะแถมเป็นแบรนด์ยอดนิยมของทุกรุ่นทุกวัยทุกยุคสมัยด้วยนะครับคันนี้นะครับด้านซ้ายของเรานี่เองนะครับเป็นเจ้า HONDA City นะครับ 1.S นะครับปี 2013 คันนี้นะครับรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ก็เป็นรถที่ซื้อเข้าหน้าร้านนะครับผมนะคันนี้แจ้งก่อนเลยนะเคยมีติดแก๊สมานะครับแต่ราคาถูกมากๆราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะ 337,000 บาทเท่านั้นเองออกรถ 999 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับฟรีในส่วนของค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทนะครับผมแล้วก็รับประกันได้สูงสุดถึง 2 ปี 20,000 โลเลยนะครับเป็นแพ็กเกจเสริมของเรานะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวรถกันดีกว่า คันนี้ก็ รถมือเดียวเลยตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม ก็เป็น HONDA City ตัว S นะครับเป็นโฉมเก่าอยู่นะ นี่ ไฟก็ มีเหลืองเล็กน้อยนะตามอายุรถตามปีรถนะครับผมแต่เดี๋ยวเราขัดเราจัดการให้นะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาแล้วด้วยนะครับผม ล้อแม็กก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมก็ยางเป็นยางปี 21 เลยนะก็คือยางใหม่มากนะครับผมล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับผม นี่ HONDA City นะครับ ดูโครงสร้างตัวรถกันดีกว่า ครับแผ่นเพจครับอยู่ที่เดิมไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะ แล้วก็ นี่ครับชุบ รอยกระดูกงูนะ รอยอาร์ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผม คันนี้นี่ฝาท้ายก็ต้องไขเอานะครับผมไม่มีที่เปิดจากตรงนี้นะครับแต่เปิดจากในรถได้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาด้วย2จุดนะครับเจ้าของเก่าน่าจะติดมา ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างครับ ใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็นี่ ถาดท้ายอะไหล่นะครับอุ้ยขออภัยครับ ก็เดิมๆครับไม่มีโดนมานะรอยยาแนวยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกจุดเลยนะครับก็นี่มันเคยติดแก๊สมาครับด้านท้ายก็จะมีรอยเจาะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันถอดแล้วนะถอดเรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งทางขนส่งเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับฝาท้ายก็เดิมๆครับไม่มีไข แต่ว่ามีทำสีเก็บงานมาบ้างนะรถอายุ เข้าปีที่9แล้วนะครับผมก็มีบ้างเป็นธรรมดานะครับเรื่องเล็กน้อยนะฮะ ชึบ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับผม สวยๆเลยนะแล้วเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ เรียกว่าเป็นเบาะผ้านะครับผม ด้านประตูครับเป็นกระจก ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะเป็นไฟฟ้าทุกบานนะครับผมแล้วก็ ด้วยความที่เป็นตัวเริ่มต้นนะก็กระจก เป็นพับไฟฟ้าพับมือนะครับผม ด้านข้างนะครับก็ ตัวนี้ออปชันไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากนะก็เป็นเก๋งที่ ไว้เริ่มทำงานแล้วกันน่าจะชอบนะครับผมนะผ่อนสบายๆครับ 6,000 นะครับผม ได้รถสวยๆไปใช้นะครับไมล์ 187,000 โลนะครับไมล์ 187,000 โลนะคันนี้ นะครับ ผมบอกว่าเคยติดแก๊สมาเนี่ยกลัวเครื่องจะช้ำเครื่องจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงด้วย นะครับก็แอร์เป็น manual ธรรมดาเดิมๆนะครับ วิทยุก็เดิมๆเลยจากโรงงานเลยนะรองรับ MP3 นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงไปด้วยเลย นี่นะครับ จึ๊บ ก็ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยครับปีหนึ่งนี่ไม่ถึง ปีหนึ่งก็ประมาณ 20,000 โลนะครับก็ทั่วไป standard นะครับ ชึบ คันนี้ก็จะมีฝากระโปรงเนี่ยมีแกะทำสีบ้างนะครับแกะทำสีเก็บงานนะครับตามอายุรถตามปีนะครับผมก็แต่เป็นฝาเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับมีสติ๊กเกอร์มีอะไรอยู่ครบนะครับ หม้อน้ำเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆไม่มีเยิ้ม นะครับไม่มีเยิ้มควันไม่ไหลนะครับก็สวยงามในราคาที่คุ้มค่าแล้วกัน 6,000 ผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญานะครับคันนี้ Honda City ยังไงก็ฝากกันไปด้วยใครอยากได้รถเก๋งผ่อนสบายๆนะและได้แบรนด์ Honda นะครับผมคันนี้ Honda City 1.5S นะครับปี 2013 ราคาหลังหักส่วนลดแล้ว 337,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 บาทนะออกรถ 999 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ